สวัสดีครับ พี่น้อง <laughs> พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ข้อยอ่ะบ่ได้ตั้งใจเลยพี่น้อง <laughs> ข้อยว่าสิไปหาหอย พี่น้องข้อยว่าสิไปหาหอยแครงมาตำบ่ได้พี่น้องบัดสิได้มาได้ยำแหนมพี่น้องเอ้ยผิดหวัง เนาะอยากกินแหมคิดภาพไว้ว่าตำหอยแครงลวกแดงแดงพี่น้อง ลวกแดงแดงแล้วก็ตำปลาแดกนัวๆเนาะพี่น้องเนาะอยากกินหอยโอ้ยน้ำลายแตกบัดสิได้ ได้ยำแหนมพะนะพี่น้องเนาะเขาก็อยากหัวโอ้ยข่อยย่างเบิดตลาดพี่น้องมื้อนี้ข่อยตั้งใจไปตลาดตลาดใหม่อีกตลาดหนึ่งเด้ ปกติข่อยสิมาตลาดซอยขจรวิทย์หน้าซอยข่อยมื้อนี้ข่อยขี่ขี่รถไปอั่นตลาดแม่แม่สบายพอพี่น้อง หอยแครงโลละร้อยสี่สิบมื้อนี้ไปผิดหวังอย่างรุนแรงบ่มีพี่น้องบ่มีหมักหอยเลย ก็เลยได้ยำแหนมมาย่างเบิดตลาด อันนี้คือแนวตากินกว่าหมู่เบิดตลาดน่ะ ที่ข่อยคิดอยากน่ะก็คือยำแหนมปอเปี๊ยะทอดจั่งซี้พี่น้องเนาะที่สิกินได้แน่น่ะ อันหอยแครงน่ะก็คือบ่มีบ่ได้แหบมื้อเนี่ยพี่น้องเนาะข่อยอุตส่าห์ตั้งใจข่อยท่องไปในใจเลย ยายมีเป็นคนเลี้ยงหอย <laughs> ก็อยากกินหอยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้หมู่ข่อยว่า ยายมี ยาย ยายชื่อหมีย่าชื่อหมอยว่าซั่นข่อยก็เลยร้องเพลงมื้อนี้ข่อยก็คิดอยากหัวอยู่ยายมีเป็นคนเลี้ยงหอย ส่วนยายมอยเป็นคนเลี้ยงหมี <laughs> ข่อยร้องอยู่เบิดมื้อพี่น้องร้องโต๊ดหน้าโต๊ดหลังร้องถูกร้องผิดคิดอยากกินหอยก็บ่ได้กินผัดสิได้ได้กินยำแหนมเนาะยายมีเป็นคนเลี้ยงหอย ส่วนยายมอยเป็นคนเลี้ยงหมี <laughs> เคยได้ร้องบ่พี่น้องสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะวันไหนอากาศดีๆหมียายมอยกินหอยยายมี <laughs> พี่น้องตลกตลก พี่น้องมากินนำกันยำแหนมยำแหนมข่อยซิมเบิ่งก่อนร้านนี้ข่อยบ่เคยซื้อครั้งแรก ผักข่อยก็บ่มีหยังดอก พี่อีกกะมังหนึ่งผักอีเลิศพี่น้องผักอีเลิศสามกรัมสิบบาท แล้วก็มีอันนี้ อันนี้มากับร้านเพิ่นนี่บ่งามบ่งามพี่น้อง ผักสลัด แล้วก็มีผักกาดนี่มากับร้านเพิ่น มากินนำกันเฮาหิว ยายมีเป็นคนเลี้ยงหอย ส่วนยายมอยเป็นคนเลี้ยงหมี โอ้ย เสียเส้น เสียเส้นเสียเอ็นอยากกินหอยบ่ได้กินหอยเนาะพี่น้องเนาะ มามามากินนำกัน ผักอีเลิศห่อ ข่อยบอกว่าเอาไม่เปรี้ยวนะ แม่ค้าเอาไม่เปรี้ยวข่อยเว้าแล้วเว้าอีก นี่เห็นบ่ โอ้ยหมักถั่วดินข่อยอยู่ไส ถั่วลายเสือพี่น้องข่อยหาก่อนเด้อ นี่ซิมก่อนคำหนึ่งกับหมักพริกทอด อืม แบบ ข่อยหาถั่วลายเสือแป๊บหนึ่ง น้องข่อยซื้อมาสองถุงพี่น้อง มันมันถั่วลายเสือ อันนี้ถุงใหญ่น่าสิร้อยกว่าร้อยสองร้อยพุ่นละ ถุงน้อยกับสิว่าเป็นร้อยพุ่นบ่เฮ้ยถุงน้อย ถั่วลายเสือพี่น้อง มันคือบ่ได้แกะเปียกออกล่ะพี่น้องเอ้ย กินยากว่ะ กินยากหลายข้อยก็บ่กินหรอก บ่ได้แกะเปลือกออก มาเฮากินยำแหนมเนี่ย กินสู่พี่สู่น้องนะ ยายมีเป็นคนเลี้ยงหอย ส่วนยายมอยเป็นคนเลี้ยงหมี <laughs> อย่าเว้ากลับกันนะพี่น้อง มันสิเป็นแนวอื่น <laughs> มื้อนี้ข้อยเว้ากลับกันอยู่เบิดมื้อ ลองกลับกันอยู่เบิดมื้อลองลองเบิ่งเด้อบ่เชื่อข้อย คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อย อืม มาเด้อกินนำกัน มากินข้าวมื้อนี้ กินยำแหนมนี่ล่ะ แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ตั้งกล้องแนวตั้งเด้อพี่น้องเด้อ มันจังชัด อืม ผักก็บ่มีหยังดอกนะ ผักหอมป้อมผักซี <laughs> ดีดดงมานึง ผักสลัดก็เหี่ยว คือของแม่ค้านี่โอ๊ย ใคร คุณแม่ไม่ปลื้มเลยวะ เหี่ยวหลายพี่น้องผักสลัดก็แล้ว อือฮึ ถ้ามากินกับผักใบผักอีเลิศมันเข้ากัน ห้าสิบบาทพี่น้องเนี่ย ได้ต้องบักหลาย ข้อยสั่งเขาเพิ่มอีกก้อนนึง ข้อยอยาก อืม หมกพริก แซ่บนะ มาเด้อกินนำกัน บ่กินข้าวดอกกินเล่นนี่ล่ะ มาแม่มาแม่ ไม่เค็ม เอาบ่เค็มพี่น้องออก ออกเค็มน้อยนึง กินกับผักพอดี หิว มักถั่วลายเสือ ข้อยบ่แกะเปลือกออกได้บ่ เขาค้านไหม พี่น้องเอ้ย มีแต่แนวเสียเงิน ซื้อรถ น้องข่อยซื้อรถมาให้คันหนึ่ง บ่ได้ขี่ดอกซ่อมแล้วพี่น้อง รถมือสอง <laughs> ซ่อม มื้อนี้ซ่อมเบิดหมื่นเจ็ดพี่น้อง รถเก๋ง เนาะ ซ่อมเกียร์แม่เกียร์มันเสีย ระบบเซ็นเซอร์เกียร์ ระบบเซ็นเซอร์ว่าซั่น ซ่อมเบิดหมื่นเจ็ดพี่น้องเอ้ย เงินก็ยังหายากเนาะ ข้อยขับบ่ทันได้เป็นดอกพี่น้อง รถจอดอยู่สองคันขับบ่เป็นน้องขับผู้เดียว ข้อยขี่มอไซค์อยู่ ขี่มอไซค์เอามันจังไว บิดคราวเดียวพี่น้องหน้ารถติด ซื้อรถมือสองมาให้อ้ายซ่อม แสนกว่าบาท พี่น้อง หาเงินด้วยบัดที่นี่ หาเงินซ่อมรถซะเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยแซ่บๆมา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 กินนำกัน นี่เห็นบ่ ผักกาดขาว แม่ค้าก็ได้ ผักกาดก็บ่งามดอก แต่ว่ามันปรุงเราปรุงแซ่บอยู่มันปรุงว่าซั่น <laughs> แม่ค้าเราปรุงแซ่บอยู่ พอดีข่อยบ่มักเปรี้ยวคันเปรี้ยวข่อยสิบ่แซ่บเด้เนี่ย ใส่มะนาวเปรี้ยงเดียว พี่น้อง เริ่มเผ็ดหมักพริกแล้วหมักพริกทอด กินเบิดหน่วยนี่บ่หือคือใหญ่แท้ ใหญ่โพด โพดโพ หิว พี่น้องเอ้ยเริ่มขายของดีแล้วข่อย โควิดก็น่าสิเริ่มซาแน่แล้วล่ะค่ะว่าเริ่มซาแล้วพี่น้อง เริ่มขายของดีแล้ว หรือว่ามันเป็นหน้าสิเข้าหน้าร้อนก็บ่รู้ลูกค้าเริ่มมาซื้อของแล้วข่อย หลังจากนี้ก็คือรวยรวยรวยพี่น้องท่องคำเดียวเลยว่ารวยรวยรวยเนาะหน้าร้อน ขายพัดลมเด้ข่อย พูดได้คำเดียวว่ารวยรวยรวยเว้าท่องไว้ซุมื้อเลยข่อย <laughs> จักว่ามันสิเป็นจั่งใดปีนี้ก็ได้ อืม พี่น้องเอ้ย มันหลายโพดแหม หาใบใหญ่ๆกัน แซ่บ เผ็ดหมักพริกหมักพริกหมักพริกทอด เห็นไหม หิว อืมสะใจมากเลย <laughs> เผ็ด หมักพริกทอดอันนี้มันคือเผ็ดแท้มันคือบ่มีบ่คือหมักพริกพิมพ์นี่พายเนี่ยหือกรอบๆน่ะเนาะข้อยก็ว่าสิซื้อมากินข้อยบ่ได้ซื้อ สิลองซื้อมาสั่งมากินก่อนหมักพริกพิมพ์นี่พายหมักพริกแม่ แม่อีพิมพ์อ่ะ ข้อยบ่ได้ซิมอยู่ มัน ถั่ว ถั่วลายเสือ เผ็ดพี่น้อง หมักพริกคำ ย่างเผ็ดเลยย่างเผ็ดสะใจเลยข่อย หนังหมู อืม เป็นไงล่ะ นี่ <laughs> หิว กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้องข่อยมันเอาเงินไปจ่ายค่าสร้าง ซ่อมค่าสร้างซ่อมมันล่ะสร้างซ่อมรถ หมักแตงเหี่ยว ย่าง พริกทอด แซ่บ อืมร้านนี้แซ่บข่อยต้องไปอีกข่อยต้องมีรอบสองเลยร้านนี้ถูกใจอยู่ ข่อยกินสู้พี่สู้น้องอีกจะค้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยบ่ได้ตัดต่อคลิปมันสิยาวโพด <laughs> ท่าน ที่ตัดตัดต่อมันก็ใช้เวลานะพี่น้องเนาะเฮาบ่ถนัดพร้อมเฮาบ่ชำนาญ ข่อยเอาบ่ตัดต่อเลย <laughs> จังไดก็จังสั้นเลยเอา อืม น้องเอ้ย กินน้ำจักหน่อยกัน มื้อนี้วันศุกร์พี่น้องใส่ชุด ชุดผ้าไทย พี่น้อง ข่อยก็เสียไว้ซ้ำนี่ล่ะข่อยมากินอ่างนาซื่อๆดอก ยายมีเป็นคนเลี้ยงหอย ส่วนยายมอยเป็นคนเลี้ยงหมี วันไหนอากาศดีๆ หมียายมอยกิน หอยยายหมี <laughs> โอ้ย ออกออกออกบ่ถึงมันสิเป็นแนวอื่นไปเลยเด้อพี่น้อง <laughs> พี่น้องมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะ จังไดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยก็สิไปหาพี่น้อง ซุมื้อคือกันเด้อพี่น้องเด้อ สิพยายามมาหาซุมื้อเนาะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย